สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับกับเซียนตัวใหญ่นะครับ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ <coughs> ผมมาทุกวันนะครับได้พระมาได้พระมาเยอะได้พระมาน้อยก็มานะจะพยายามมาทุกวันนะครับ นะฮะ ก็ ทำหน้าที่ก็คือ หาพระเครื่องนะครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็ได้มาจำนวนหนึ่ง มีเลี่ยมเงินอยู่องค์หนึ่ง นะครับนอกนั้นก็เป็นกรอบแปดตังแล้วก็เป็นกรอบสแตนเลส วันนี้ไม่ได้เลี่ยมทองนะฮะเลี่ยมทองได้วันนั้นองค์เดียวหลวงพ่อรวย นะครับยังไม่ได้เพิ่มมาเลยนะยังไม่ได้เพิ่มมานะครับ ก็ยังไงก็สวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับ หลักการดูพระก็มีอยู่สามอย่างนะฮะพิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่า นะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นอ่ะไหนมาดูกันผมได้อะไรมาบ้างนะฮะ นะครับ ก็วันนี้ก็ได้ พระว่านจำปาสัก นะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าพระว่านจำปาสักนะฮะ หลายๆท่านถามนะครับพระว่านจำปาสักเนี่ยนะครับ คืออะไรเป็นพระเนื้อว่านใช่ไหมใช่ครับ พระว่านจำปาสักเนี่ยนะฮะเป็นพระที่มีอายุเก่า นะครับฟังชื่อจำปาสักนี่ก็หมายถึงประเทศเพื่อนบ้านเราแล้วนะครับ นะครับพบเจอทางฝั่งทางประเทศเพื่อนบ้านเราก็ทางทางแล้วก็ทางฝั่ง เอ่อฝั่งฝั่งฝั่งเราก็มีฮะฝั่งเราก็มีนะครับ ฝั่งเราก็มีฝั่งติดกับทางเพื่อนบ้านเราพวกทาง นครพนม หรือว่าเขตจังหวัดใกล้เคียงอะไรประมาณนี้นะครับมีหลายที่อยู่นะมีหลายที่อยู่ นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ พบเจอทาง ฝั่งประเทศลาวซะเป็นส่วนใหญ่นะครับฝั่งไทยก็มีนะครับฝั่งไทยก็มีไม่ได้มีแต่ลาวหรอกฮะนะครับเพราะว่าจำปาสักนี่เป็นพระที่มีอายุเก่าแก่นะครับแล้วก็มีหลายยุคหลายสมัยด้วยนะมีหลายยุคหลายสมัย นะครับพบทั้งประเทศลาวแล้วก็ทางทางถิ่นภาคอีสานของเรานะฮะ ตามถ้ำ นะครับ ในป่าเขา นะครับมีทั้งแบบเป็นกุแล้วก็มีศิลปะพุทธศิลป์ที่ไม่ชัดเจนนะฮะนะครับ ก็รูปแบบก็จะเป็นพวกเนื้อว่านนะฮะเป็นเนื้อว่านล้วนนะครับมีการแห้งตัวหดตัวนะฮะ นะครับมีการแห้งตัวหดตัววัดวัดเอ่อพระว่านจำปาสักเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยว่านต่างๆนะครับจะประกอบไปด้วยว่านต่างๆ เอ่อยกตัวอย่างนะฮะก็จะเด่นทางท่านเอ่อจะก็จะมีทาง ทางว่านทางด้านมหาอำนาจ ว่านทางด้านคงกระพัน ว่านทางด้านแคล้วคลาด นะครับว่านทางด้านเมตตานะครับ แล้วก็ว่านทางด้านมหาเสน่ห์ นะฮะ ก็ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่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 มีว่านชนิดต่างๆเนี่ยนะครับแล้วอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่จะเป็นครั่งนะฮะ ครั่งจะเป็นตัวประสานของเนื้อพระนะครับให้ให้ให้ว่านเนี่ยนะฮะเขาติดกัน นะครับจะใช้ครั่งนะฮะครั่ง นะครับ ก็จะมีน้ำหนักเนื้อพระพวกนี้พอหลังจากที่แห้งก็จะมีน้ำหนักเบา นะครับ เขาถือว่าการที่มีพระว่านจำปาสักเนี่ยนะครับยังไงเราต้องพยายามหาติดตัวไว้ นะครับ <coughs> จะได้เป็นใหญ่เป็นโตทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะ นะครับร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองนะครับมีบุญบารมีมีอำนาจวาสนา นะครับโชคร่ำรวยโชคลาภนะฮะจริงๆแล้วพุทธคุณครอบจักรวาลเหมือนกันนะพระว่านจำปาสักเนี่ย นะครับ <coughs> คงกระพันชาตรีก็คือว่านที่เขาใช้เนี่ยนะฮะมีมีหลายๆอย่างนะครับแล้วเราส่องถ้าเราส่องลงไปเนี่ยเราจะมองเหมือนข้างนะฮะใช่ฮะมองเหมือนข้างแน่นอนเพราะว่า ข้างจะเป็นตัวประสานนะครับข้างจะเป็นตัวประสานของ ของเนื้อว่านนะครับองค์นี้เป็นพระว่านจำปาสัก นะครับแล้วก็ เขาทาทองเก่าไว้นี่ นะครับทองเก่านะฮะแล้วก็เลี่ยมเงินพร้อมใช้องค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่นะแต่น้ำหนักไม่ไม่ไม่หนักฮะไม่หนักพวกนี้ไม่หนักพวกนี้น้ำหนักเบา นะครับพวกนี้น้ำหนักเบานะฮะสวยดีนะครับสวยดีพระว่านจำปาสัก นะครับก็ เป็นพิมพ์พระพุทธนะฮะเป็นพิมพ์พระพุทธแต่แต่แต่พอเป็นพระว่านเนี่ยนะฮะพิมพ์ก็อาจจะไม่ ไม่ไม่ไม่เป๊ะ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 อะไรขนาดนั้นนะครับนะครับ พอมีการหดตัวพอมีการอะไรก็ รูปร่างก็อาจจะมีแบบ เอ่อผิดแปลกไปบ้างนะครับแต่ก็จะพอมองรูปร่างออกได้บ้างอะไรประมาณนี้นะนะครับเพราะว่านจำปาสักเลี่ยมเงิน นะครับ ส่วนตรงนี้ นะครับนี่คือหลวงพ่อโตบางกระทิงนะฮะหลวงพ่อโตบางกระทิงเนี่ยนะครับ จังหวัดอยุธยาเนี่ยนะฮะ เป็นพระในสมัยอยุธยานะครับอายุพระก็ประมาณสักสี่ร้อยกว่าปี นะครับตอนที่ขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้มีใครสนใจหรอกฮะนะครับไม่ได้มีใครสนใจไม่ได้มีใครเอามาใช้เอามาห้อยหรอก นะครับก็วางอยู่ในเขตวัดวาอารามนั่นแหละ นะครับทีนี้ก็หลังจากนั้นก็มีการเอามาห้อยเอามาใช้นะครับแล้วก็เจอเห็นประสบการณ์เห็นพุทธคุณประสบการณ์ก็เกี่ยวกับทางสายคงกระพัน นะครับเกี่ยวกับทางสายคงกระพันชาตรีแมลงวันไม่ได้กินเลือดนะฮะสายเหนียวหลังจากนั้นก็มีการเอามาใช้กันเยอะนะครับเอามาใช้กันเยอะเอามาห้อยกันเยอะนะฮะห้อยเดี่ยวเลยนะฮะห้อยเดี่ยวหลวงพ่อโตบางกระทิง นะครับแมลงวันไม่ได้กินเลือดจังหวัดอยุธยา นะครับผมถือว่าสายหลวงพ่อโตนี่เป็นอะไรที่น่าใช้นะเป็นพระเก่าพระแก่นะหลวงพ่อโตบางกระทิงนี่ นะครับสวยดีนะพระสวยดีนะครับแต่ก็มีขึ้นหลายกุนะฮะขึ้นหลายกุนะไม่ได้ขึ้นเฉพาะกุบางกระทิงหรอกฮะขึ้นหลายกุ นะครับ วันนี้ได้รูปถ่ายมา รูปถ่ายหลวงพ่อแดงฮะรูปถ่ายหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นะครับรูปถ่ายหลวงพ่อแดงฮะข้างหลังก็จะเป็น โต๊ะหมู่นะฮะนะข้างหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อแดง นะครับ คือ รูปถ่ายหลวงพ่อแดงเนี่ย นะครับเขาก็เอาจากรูปถ่ายท่านนี่แหละไปทำเป็นที่สร้างเป็นลักษณะรูปเหรียญนะฮะเห็นไหมฮะเหรียญหลวงพ่อท่านก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้แหละ นะครับก็ใช้ประมาณรูปถ่ายนี่แหละฮะไปทำเป็นเหมือนกับว่า เป็นรูปแบบในการสร้างเหรียญนะครับก็สวยดีนะสวยดีหลวงพ่อแดง นะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับเพชรบุรีเป็นพระที่ไม่มีใครต้อง เป็นพระที่ต้องเขาเรียกว่าไงล่ะต้องรู้จักนะครับต้องรู้จักท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก นะครับเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากวัตถุมงคลของท่านถือว่ามีราคาค่อนข้างมากนะฮะ นะครับองค์นี้เป็นรูปถ่ายฮะรูปถ่ายหลวงพ่อแดงนะครับ วัดเขาบันไดอิฐนะครับสวยดีนะครับ <coughs> ได้เพราะเงินมาองค์หนึ่งวันนี้ นะผมพูดตรงๆเลยนะว่าในการเล่นพระพวกพระเก่าๆอย่างพระหลวงพ่อเงินอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ดูได้แค่ธรรมชาติความเก่าอะนะครับถ้าพูดตรงๆนะฮะก็จะส่องดูตามเนื้อพระตามซอกพระตามธรรมชาตินะครับว่าพระมีธรรมชาติไหม นะครับ คือส่วนใหญ่ชอบชอบเน้นที่ธรรมชาติซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพวกเนื้อโลหะเก่าๆเนี่ยบางที บางทีก็ต้องใช้คำว่าดูยากเหมือนกันนะนะครับดูยากเหมือนกัน นะครับ <laughs> ในส่วนตัวก็ ก็ชอบนะครับในส่วนตัวก็ชอบนะพระพระพระหลวงพ่อเงินเนี่ย นะครับเพราะว่าพระหลวงพ่อเงินเนี่ยสายหลวงพ่อเงินเนี่ยดีทุกทางเหมือนกันนะคงกระพันสายเหนียวแล้วก็ชื่อท่านยังเป็นมงคลนะฮะ เงินนะครับชื่อท่านก็ยังเป็นมงคล นะครับ <coughs> หลวงพ่อเงินวัดบางขานจังหวัดพิจิตร นะครับถ้าองค์นี้นี่ เอ่ออย่างนี้เป็นพิมพ์เป็นพิมพ์นิยมนะฮะอย่างนี้พิมพ์นิยมนะครับสวยนะเนี่ย นะครับส่องส่องลงไปแล้วโซนเนื้อเขาจะมีธรรมชาติความเก่า นะครับสวยดีนะฮะสายเหนียวคงกระพันนะหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับเมตตามหานิยมด้วยนะฮะสุดยอดนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นพระสมเด็จได้สมเด็จมาอีกสามองค์หลวงปู่ทวดองค์หนึ่งวันนี้ นะครับสมเด็จเขาจะมีความหมายของเขาอยู่นะฮะสมเด็จแต่ละอย่างปกโพนี่ก็ ปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยนะฮะความร่มเย็นเป็นสุขนะครับพระพิมพ์ปกโพเนี่ยสมเด็จเนี่ยนะครับสมเด็จจะมีอยู่ความหมายของพระสมเด็จจะมีหลายๆอย่างปกโพความร่มเย็นฮะ ความร่มเย็นเป็นสุขนะครับ นะฮะต้นโพเนี่ยลมพัดฟิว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 เลยนะฮะหลายๆท่านเคยอยู่ใต้ต้นโพนะฮะ นะครับองค์นี้ก็สวยดีนะธรรมชาติความเก่ามี นะครับพระสมเด็จนะครับองค์นี้พิมพ์ปกโพ นะครับส่วนองค์นี้ องค์นี้องค์นี้ก็คงต้องตีลงทางมาขุมพรมนะครับ นะครับคงต้องตีลงทางมาขุมพรมพิมพ์ใหญ่ นะครับองค์นี้ก็ ส่องดูพระก็สวยดีนะฮะ แล้วก็เป็นตลับตลับนี่เป็นตลับแปดตังนะครับนี่เป็นตลับแปดตังนะ นะครับไม่ใช่ตลับเงินนะเป็นตลับแปดตัง นะครับตลับเงินก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้นี่เป็นตลับเงินนะครับก็ถามว่าคล้ายๆกันไหมคล้ายกันนะฮะแต่เนื้อคนละเนื้อนะฮะ ถ้าถ้าอย่างนี้ตลับเงิน นะครับถ้าอย่างนี้ตลับเงินแต่ถ้าอย่างนี้ตลับแปะตังนะครับคล้ายๆกันนะแต่คนละเนื้อราคาก็ ต่างกันเยอะอยู่นะฮะ ราคาก็ต่างกันเยอะอยู่ถ้าเป็นตลับสมเด็จตลับเงินใบหนึ่งก็เกือบเกือบสองพัน สองพัน สองพันกว่าบาท แล้วแต่งานแล้วแต่เนื้อแล้วแต่น้ำหนัก นะครับถ้าเป็นตลับแปดตังก็ใบละไม่ถึงร้อยอะไรประมาณนี้ฮะเต็มที่อาจจะแพงสุดก็สักประมาณร้อยหนึ่งอ่าแล้วแล้วแต่คนขายด้วยนะฮะ นี่เป็นสมเด็จพระขุมพรหมพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ก็ได้เป็นใหญ่เป็นโตนะครับนะฮะความหมายของพิมพ์ใหญ่เนี่ย นะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้โซนเนื้อหนึบนุ่มอย่างนี้คงต้องตีลงทางโซนวัดระฆังนะ นะครับคือในการเล่นพระสมเด็จเนี่ยนะมันอยู่ที่ความชอบนะผมพูดตรงนี้นะอยู่ที่ความชอบ นะครับว่าเราชอบหรือเปล่า นะครับ คือบางครั้งเรา เราเราเล่นพระเนี่ย ผมก็บอกได้แค่ว่าในเมื่อเราไม่ใช่เซียนใหญ่เนี่ยนะครับบางทีเราก็ เล่นตรงที่ความชอบ นะครับ แล้วก็ แต่ถ้าเราบางทีเราคิดว่าเรามีกำลังในการซื้อผ้าแพงๆแล้วก็ซื้อครับ นะครับแต่ทุกอย่างนะฮะทุกอย่างนะครับมันก็อยู่ที่ว่า เราชอบด้วยหรือเปล่านะถ้าเราชอบนะครับมันก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราไม่ชอบนะครับมันก็คือปัญหาฉะนั้นการเล่นพระเนี่ยก็ต้องใช้ ความรอบรู้หลายอย่างหลายทางเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับส่วนตัวของเราเอง นะครับแต่ถ้าไม่รู้ก็ลองไปสอบถามจากผู้รู้ดูอะไรประมาณนั้นแหละฮะนะครับตรงนี้ก็พิมพ์พิมพ์ใหญ่นะตรงนี้ก็พิมพ์ใหญ่ นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวด นะครับตรงนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวด นะฮะ หลวงปู่ทวดนะว่ามาองค์หนึ่งวันนี้นะครับผมชอบนะหลวงปู่ทวดนะเห็นแล้วก็ชอบนะครับ ส่วนเลี่ยมทองก็ องค์นี้ก็ได้มาแต่วันนู้นละฮะนะครับยังยังอยู่ยังไม่ได้ออกยังไม่ออกตัวยังไม่ได้ปล่อยไปไหนก็ อาจจะไม่ได้ปล่อยนะครับหรืออาจจะปล่อยนะอาจจะยังยังเดี๋ยวจะใจนึงก็อยากเก็บไว้นะครับ เพราะช่วงนี้ทองก็แพงๆนะขายไปก็ไม่ค่อยได้ราคาหลวงพ่อรวย นะครับองค์นี้หลวงพ่อรวย นะสวยดีนะฮะสวยดีแล้วก็เป็นพระเลี่ยมทอง นะครับ องค์นี้ก็เสด็จพ่อจริงๆผมมีพระเลี่ยมทองก็เหลือไม่กี่องค์ฮะแต่ก่อนมีเยอะนะครับเดี๋ยวนี้เหลือไม่กี่องค์ นะครับลูกค้าก็ขอเช่าไปเยอะในในตัวก็ห้อยประมาณสี่องค์ นะครับ ในตัวก็ห้อยอยู่ประมาณสี่องค์นะฮะก็ไม่ได้เหลือเยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้น นะครับก็บางทีก็เดี๋ยวจะลองเก็บเก็บไว้นะครับแต่บางทีก็ไม่มีพระเล่นก็ต้องเล่นบ้างนะอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะวันนี้ก็ได้พระมาประมาณนี้แหละครับ นะครับก็ได้พระมาประมาณนี้ อย่างนั้นแล้วนะฮะ ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับในการติดตามรับชมรับฟัง นะครับ คลิปนี้นะครับเซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สุขภาพดีมีความสุขนะครับเจริญรุ่งเรือง หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับคลิปนี้เซียนตัวใหญ่ขอลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ